นี่ครับอุ้ยเสียงแม่งเอ็ดไปเลย อ้าวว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 ้าวแบบจะร้องหาอะไรไม่รู้นะนี่ครับการตกกบนะครับเราไม่ต้องหมุนครับเราขยับขันจึ๊ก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 พอกัดปุ๊บเดี๋ยวเราเห็นครับหรือว่าสายมันวิ่งเราวิทย์เลยครับ นี่ครับ นักล่าหน้าหมีครับแวบแวบแวบร้องอยู่ได้เฮ้ยหน้าหมี มาแล้วมันมาแล้วเห็นแล้ว ผัดเผ็ดกบไปหน่อยดิ บัฟมาแล้วนี่ครับการตกกบครับเราขยับ เราขยับเหยื่อเหมือนให้เหยื่อมันดิ้นนะครับ เราขยับให้เหยื่อเหมือนเหยื่อมันดิ้นนะครับพอเห็นกบ เดี๋ยวมันจะกระโดดแล้วก็ วิทเลยครับนี่ครับมาแล้วครับกบ มาแล้วครับกบ นี่ครับ ใช้สีแจ่มๆนะครับ นี่ครับเราขยับให้เหมือนว่าเหยื่อมันดิ้นนะครับ เห็นไหม นี่ครับเต็มเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปก็ไม่รู้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยเพิ่งดิ้นดิ นี่ครับอุ้ยเสียงแม่งเอ็ดไปเลย อ้าวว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 ้าวแบบจะร้องหาอะไรไม่รู้นะนี่ครับการตกกบนะครับเราไม่ต้องหมุนครับเราขยับขันจึ๊ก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 พอกัดปุ๊บเดี๋ยวเราเห็นครับหรือว่าสายมันวิ่งเราวิทย์เลยครับ นี่ครับ นักล่าหน้าหมีครับแวบแวบแวบร้องอยู่ได้เฮ้ยหน้าหมี โอ้โหเพลงขึ้นข้างบนนู่น กัดยังใหญ่เลยวะ ตอนนี้เรากำลังจะตกกบ ไปไหนวะกบเนี่ย